ผู้พิทักษ์ผืนป่า โทบี้กับริกกี้ วันนี้เสนอตอน ประตูงูและอินทรี หมอกเงินยังคงลอยคลอรอบๆป่าโบราณ เบื้องหน้าของโทบี้และริกกี้คือ ประตูยักษ์ที่สลักลายงูพันรัดอินทรีราวกับสองสิ่งนั้นกำลังต่อสู้กันไม่รู้จบ เสียงลมแผ่วพัดลอดซอกหิน ดังก้องเหมือนเสียงพึมพำของอดีต ริกกี้ นายรู้สึกเหมือนฉันไหม โทบี้เอ่ย เสียงสุนัขสั่นเล็กน้อย เหมือนประตูนี้จ้องเรากลับมา ริกกี้พยักหน้าขนฟูตั้งชัน มันไม่ใช่แค่หินธรรมดาแน่ ๆ เมื่อกระรอกน้อยยื่นอุ้งมือแตะผิวประตู รอยสลักโบราณสว่างขึ้นด้วยแสงสีมรกต เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจน เสียงของผู้พิทักษ์ยุคก่อน เล่าเรื่องการต่อสู้ระหว่าง งูแห่งเงามืด และอินทรีแห่งแสง สิ่งมีชีวิตสองตนที่เคยทำให้สมดุลของป่าสั่นคลอน ทันใดนั้นผืนใต้เท้าสั่นสะเทือน ก้อนหินขยับเปิดเผยทางลับ ประตูค่อยๆ แยกออก เผยให้เห็นอุโมงค์ที่ทอดลึกลงไปใต้ดิน อากาศเย็นและชื้น แสงจากผลโอ๊กเรืองแสงที่ริกกี้พกมา กระพริบสะท้อนบนกำแพง ราวกับดาวดวงเล็กๆ ที่ติดอยู่ใต้โลก โทบี้เดินนำ พลางเงี่ยหูฟังเสียงลมหายใจของอุโมงค์ เสียงบางอย่างดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจยักษ์เต้นอยู่ข้างใน แล้วทั้งคู่ก็มาถึงห้องโถงใต้ดินขนาดใหญ่ ที่กลางห้องมีแท่นศิลาตั้งอยู่ เหนือแท่นนั้นมีคริสตัลสองชิ้น หนึ่งส่องแสงขาวอบอุ่นเหมือนปีกอินทรีอีกหนึ่งแผ่วคล้ำเหมือนเกล็ดงู ริกกี้เอ่ยเบาๆ นี่คือพลังของแสงและเงาใช่ไหม แต่ก่อนที่โทบี้จะตอบ เงามืดจากกำแพงก็ขยับ แปลเปลี่ยนเป็นงูดำโปร่งใสที่จ้องมาด้วยดวงตาเรืองแดง เจ้าผู้พิทักษ์รุ่นใหม่ เสียงงูก้องสะท้อน เจ้าจะเลือกฝ่ายใด แสงที่จะเผาผลาญเงา หรือเงาที่จะกลืนแสง โทบี้ก้าวออกไป ยืนประจันหน้ากับงูเงามืด ฉันไม่เลือกฝ่ายไหนทั้งนั้น เขาตะโกนเสียงก้อง เพราะป่านี้ต้องการสมดุลไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง งูเหาะเย็นยะเยือก สมดุลเป็นเพียงภาพลวงตาเจ้าสุนัข ริกกี้กำอุ้งมือแน่น สูดลมหายใจลึก ไม่จริง เราเห็นแล้วว่าความมืดไม่อาจอยู่ได้หากไม่มีแสง และแสงก็ไม่มีค่าหากไร้เงา ทันใดนั้น คริสตัลทั้งสองส่องแสงพร้อมกัน แสงและเงาประสานเป็นเกลียวเดียวกัน พุ่งเข้าสู่โทบี้และริกกี้ ดวงตาของโทบี้เปล่งประกายสีทองปนเงาดำ ขณะที่หางของริกกี้เปล่งประกายราวเปลวไฟสีมรกต พลังใหม่นี้ไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่คือพลังแห่งการเชื่อมโยง งูกรีดร้องก่อนจะสลายเป็นควันหายไป ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบว่า แล้วเจอข้าอีกครั้งเมื่อหอคอยแห่งจันทร์ดับตื่นขึ้น ห้องโถงกลับสู่ความเงียบสงัด โทบี้หอบหายใจ เหงื่อท่วมคน ริกกี้ เราทำได้ ริกกี้ยิ้มทั้งน้ำตา เราไม่ได้ชนะหรอก เราแค่ก้าวอีกขั้น ทั้งคู่หันมองประตูอีกด้านหนึ่งของห้องโถง ซึ่งค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นทางเดินที่นำขึ้นสู่ป่าใหญ่เบื้องบน เมื่อโทบี้กับริกกี้ก้าวออกมาสู่ผืนป่า แสงอาทิตย์อ่อนสาดผ่านใบไม้ เสียงนกร้องรับอรุณใหม่ พวกเขารู้ว่าการทดสอบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะหอคอยแห่งจันดับที่งูเอ่ยถึงยังคงรออยู่เบื้องหน้า โทบี้หันมามองริกกี้ยิ้มอบอุ่น ไม่ว่าเจออะไรต่อไป เราจะปกป้องป่านี้ด้วยกัน ริกกี้ยิ้มกว้างตบตกเล็กๆของตัวเอง แน่นอน ผู้พิทักษ์คู่นี้ไม่มีวันถอย เสียงหัวเราะของทั้งคู่ก้องไปในป่าใหญ่ก่อนจะจางหายไปกับสายลม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ